เธอทำ powerpoint อะไรมาให้ฉัน มีรูปหนังฝรั่งอะไรก็ไม่รู้บ้าบอเต็มไปหมด นี่มันวิชาวรรณคดีไทย เธอตั้งใจจะแกล้งฉันใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจแกล้งค่ะ แล้วก็ไม่ได้แกล้งด้วยนะคะ PowerPoint ที่หนูให้ครูภาวินีไปก็เป็นอันที่หนูใช้จริงๆนะคะ พอดีหนูเห็นว่าในหนังสือเนี่ยมีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำซากหรือน่าเบื่อจนเกินไป บน PowerPoint ควรเป็นอะไรที่ต่างออกไปนะคะ
แต่ฉันสอนไม่ได้ ถ้าฉันสอนไม่ได้พวกเด็กๆจะเรียนรู้เรื่องได้ยังไง
รู้เรื่องค่ะ เด็กห้องหนูรู้เรื่องค่ะ
แต่ฉันไม่รู้เรื่องไง อย่ามาโกหกนะ
หนูพูดจริงๆนะคะ
ไหนลองดูกลอนในหนังสือ แล้วก็ดูรูปบนสไลด์ แล้วตอบให้ครูชื่นใจหน่อยค่ะว่า มันจะไปตรงกับบทประพันธ์บทไหนได้บ้างนะ1 2 3นิชาค่ะ
บทที่ว่า พอเรือพระที่นั่งประทับที่ ขุนช้างก็รี่ลงตีนท่า ลอยคอชูหนังสือดื้อเข้ามา ผุดโผล่โงหน้ายึดแคมเรือค่ะ
ถูกต้องนะคะ
การเรียนการสอนวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ เด็กมีส่วนร่วมอย่างดีเลยค่ะ
มีส่วนร่วม แล้วเด็กจะทำข้อสอบได้ไหม เวลาสอบเนี่ยไอ้รูปบ้าๆแบบนี้มันมีไหม ฉันเป็นหัวหน้าสายนะ ฉันสั่งอะไรเธอก็ต้องทำ
คือหนูอยากให้เด็กสนุกค่ะ จะได้ง่ายต่อการเรียนรู้แล้วก็ความเข้าใจด้วยค่ะ
ก็นี่ไง เด็กห้องฉันไม่เข้าใจ มันก็ไม่สนุก มันก็กลายเป็นความไม่เท่าเทียมกัน กลายเป็นความเหลื่อมล้ำในการเรียนการสอน เธอต้องทำสื่อที่ฉันสอนได้ด้วย
ถ้าอย่างนั้น เราต้องทำสื่อการสอนด้วยกันแล้วล่ะค่ะ
กนกพร นี่เธอหาว่าฉันเอาเปรียบเธอเหรอ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ครูภาวินีคะ หนูเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดเราทำสื่อการสอนร่วมกันเนี่ย เราก็จะมีความเข้าใจที่ตรงกัน นักเรียนก็จะเข้าใจเนื้อหาเหมือนกันอย่างที่ครูต้องการ หนูเองก็อยากเรียนรู้จากครูนะคะ หนูก็รู้ตัวว่าบางทีหนูก็ไม่รอบคอบ แล้วก็บางครั้งก็ลืมเนื้อหาสำคัญที่ควรจะเน้นไป หนูต้องการความช่วยเหลือจากครูนะคะ
คิดว่าฉันช่วยได้จริงๆเหรอ
จริงค่ะ แล้วก็ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดหนูทำอะไรให้ครูภาวินีไม่พอใจ